สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะมารีวิวรถกระบะรีโว่ที่เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ รถที่อยู่ข้างหลังของโอนะครับ ก็จะเป็น Revo Double Cab นะครับ สองจุดแปด จี อาร์ Sport Wide tread นะครับ เดี๋ยวโอพามาชมนะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นแล้วชุดแต่งมันเป็นยังไงนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สีขาวมุกแล้วก็สีดำนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตามมาดูเลยครับ กระจังหน้านะครับของตัว จี อาร์ ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนตัว Revo นะครับเขาจะออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Toyota นะครับ มีกล้องหน้าและตัวนี้เป็นเรดาร์นะครับ ตรวจจับรถคันหน้านะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ จี อาร์ เพิ่มเข้ามานะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ถัดลงมาหน่อยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็จะมีครอบไฟตัดหมอกที่ตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่เหมือนตัวลอโคตรงที่ว่าซุ้มล้อเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตเข้ามานะครับ จะเป็นแบบเฉพาะของตัว จี อาร์ เลยนะครับ ลงมาหน่อยนะครับ ยางนะครับ ยางตัวนี้เนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด All Terrain นะครับแล้วก็ Toyota เนี่ยเขาใช้ยางของ บี เอฟ Goodrich นะครับ คนที่เล่น โฟร์ wheel เนี่ยจะรู้กันนะครับว่าเป็นยางแถวหน้าหน้าที่คนเขานิยมใช้กันเลยนะครับ แล้วก็ราคาสูงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวคาลิเปอร์สีแดงตัวนี้ เพื่อความสวยงามแล้วก็ล้อแม็กที่เป็นสีดำนะครับ หน้ายางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สปริงนะครับสำหรับคู่หน้านะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ตัว จี อาร์ เนี่ยโลโก้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำเงานะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องมองรอบคันตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างอันนี้นะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับ เขาเรียกว่าระบบ อี เอส เอ็ม นะครับ ช่วยแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ แล้วก็มาด้านข้างนิดนึงนะครับ มือจับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ smart key นะครับ แล้วก็เป็นมือจับแบบสีดำนะครับดำเงาด้วยนะครับกุญแจ จี อาร์ นะครับเขาก็จะมีโลโก้แบบนี้เลยนะครับ จี อาร์ Sport ช่วงล่างเขานี่นะครับก็จะมีปรับจูนใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับ ที่ปรับจูนใหม่นะครับโช้คสีแดงนะครับแล้วก็แหนบเพิ่มเข้ามาเป็นห้าเส้นเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับแล้วก็คาลิปเปอร์เป็นสีแดงข้างหลังเป็นดิสเบรกนะครับช่วงล่างทั้งหมดนะครับเขาปรับจูนเพื่อความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับโลโก้ Hilux Revo เป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีคำว่า จี อาร์ Sport ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนกันชนนะครับกันชนก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้คนเนี่ยเหยียบนะครับเพราะว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ของ อาร์ ซี ที เอ นะครับมันเป็นระบบที่ช่วยเตือนเวลาเราถอยหลังนะครับสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับมันจะเป็นแบบเฉพาะของ จี อาร์ นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับ นี่ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีกล้องมองหลังตรงนี้นะครับฝาท้ายของเขานะครับจะมีตัวช่วยผ่อนแรงนะครับมันก็จะเบา นี่ มือเดียวก็ได้นะครับ ไม่หนักมากนะครับแล้วก็ มี liner มาให้แล้วนะครับจากโรงงานนะครับ เป็นแบบเฉพาะของตัว จี อาร์ เลยนะครับ เดี๋ยวโอจะพาไปชมภายในนะคะว่าภายในเนี่ยมีออปชันอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับตามมาดูเลยครับ มาดูภายในกันนะครับว่าจะมีออปชันอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะหนังแบบ suede นะครับแล้วก็เป็นแบบหนังกลับนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับหัวหมอนของเขาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ จี อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ belt ของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะปกติแล้วเนี่ยรถปกติทั่วไปจะเป็นสีดำแต่ตัว จี อาร์ เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแป้นเหยียบแบบสปอร์ตของเขานะครับจะมีเฉพาะตัว จี อาร์ เหมือนกันนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ต้องเอาไปตกแต่งอะไรเลยนะครับเพราะแต่งมาให้แล้วนะครับขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นระบบปุ่มระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดตัวเซ็นเซอร์หน้ารถนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวปิดเปิด บี เอส เอ็ม นะครับที่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สำหรับไว้ดูกล้องมองรอบคันนะครับเวลาเรากดเนี่ยภาพจะขึ้นที่หน้าจอนะครับส่วนตัวนี้รถคันนี้เป็นรถ Euro Five นะครับจะมีปุ่ม ดี พี เอฟ นะครับไว้สำหรับกรองเขม่านะครับตัว จี อาร์ ตัวนี้นะครับก็จะมีลำโพง tweeter มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็จะมีขีดคาดแดงให้รู้ว่าเป็นของ จี อาร์ แล้วก็เป็นโลโก้ จี อาร์ นะครับมีระบบ Toyota Safety Sense นะครับก็คือแจ้งเตือนเวลาออกนอกเลนนะครับเตือนก่อนการชนนะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับเวลาใช้งานการจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี Paddle Shift นะครับไว้สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยเวลาขับขี่ให้มันสนุกแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับกระจกมองข้ามแบบออโต้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับหน้าจออยู่ที่ สิบ จุดสองห้า นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ แอร์นะครับเป็นแบบ Air Auto นะครับ แยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ มีตัวระบบไล่ฝ้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ โฟร์ wheel นะครับ เราจะมีการปรับโหมดแบบขับแบบ โฟร์ wheel แบบความเร็วหรือแบบ โฟร์ wheel แบบ low นะครับ หรือว่าขับแบบไม่ใช่ โฟร์ wheel ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวชาร์จทั้งหมด สาม ที่เลยนะครับ ปุ่ม ดี เอ ซี นะครับ คือช่วยชะลอเวลาลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มปิด วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ เวลาใช้ในกรณีที่เวลาเราต้องการกำลังในการตะกุยขึ้นจากการตกหล่มนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกเฟืองท้ายนะคะ เพื่อเวลาเราขับขี่แบบ โฟร์ wheel เนี่ยมันจะได้มีแรงมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Wireless Charger ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มี สอง ปุ่มนะครับ คือปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ Eco Mode เนี่ยใช้สำหรับเวลาที่เราต้องการความประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วน Power Mode เนี่ยใช้เวลาที่เราต้องการอัตราเร่งแซงหรือการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้นนะครับ มาดูตรงที่พักแขนนะครับ ตัวนี้จะมีช่องเสียบตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์หลังนะครับ พร้อมช่องเสียบชาร์จนะครับ เป็นแบบ Type C มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าออปชั่นเยอะขนาดนี้ราคาเท่าไหร่แล้วโปรโมชั่นมันจะเร้าใจแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ก็เห็นไปรอบคันนะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็คงอยากจะรู้นะครับว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้นะครับรวมชุดแต่งรวมสีสีแดงกับสีขาวเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นหมื่นหนึ่งนะครับเบ็ดเสร็จอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ ไม่แพงเลยใช่ไหมครับ แล้วก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอะไรว้าวมาก เพราะว่ามันเป็น โฟร์ wheel นะครับ อย่างรถรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ดาวน์ขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ไม่ถึง สอง บาทนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับ Toyota On Air นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ รอชมของดี อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ